สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบ อ่าร้องเรียนออนไลน์นะครับ ร้องทุกข์ออนไลน์นะครับ หรือว่าอ่าแจ้งอะไรสักอย่างนะครับ ผ่านระบบออนไลน์นะครับ โดยเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ที่รองรับบนมือถือโดยเฉพาะเลยครับ หน้าบ้านจะเป็นรองรับมือถือโดยเฉพาะเลยครับ responsive แต่หลังบ้านเนี่ยก็จะเป็น on desktop นะครับ iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ คราวนี้มาดูตัวระบบดีกว่านะครับ ตัวระบบเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีเมนูเห็นไหมครับ จะมีเมนูหน้าหลักก็คือหน้านี้ครับ สามารถสร้างเมนูเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรา แล้วก็ผู้พัฒนาครับ อันนี้เมนูเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเข้าไปที่เกี่ยวกับเราเนี่ย ก็จะเป็นรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรา อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ข้อมูลลงไปได้นะครับ เกี่ยวกับเรา ต่อมานะครับ ก็ไปดูที่เรื่องร้องเรียนนะครับ แจ้งเรื่องร้องเรียน เรื่องร้องเรียนเนี่ยก็เราอาจจะ พอเราเข้ามาที่เรื่องร้องเรียนแล้วนะครับ เรื่องร้องเรียนเนี่ยเราอาจจะ ตั้งเป็นเขตพื้นที่เป็นตำบล เป็นอำเภอ หรือเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ สามารถไปตั้งได้ที่หลังบ้านนะครับ ตรงนี้เข้ามาที่หลังบ้านตรงนี้นะครับ หลังบ้านเนี่ยล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะมี ตรงนี้ล็อกอินล็อกเอาออกก่อนครับอ่าล็อกอินเข้ามาครับ เห็นไหมครับล็อกอินเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็น คำร้องเรียนข้อมูลพื้นที่แล้วก็ข้อมูลผู้ใช้งานครับ อันนี้ข้อมูลพื้นที่ เห็นไหมครับว่าจะมีตำบลทดสอบหนึ่งตำบลทดสอบสองนะครับสมมติว่าผมเพิ่มเข้าอีกนะครับ มีตำบลเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ตำบลทดสอบสาม ตรงนี้จะเป็น Line token นะครับ เอาไว้ต่อกับ Line นะครับ ถ้ามีใครร้องเรียนเข้ามาเนี่ย มันจะเด้งไปที่ Line นะครับ สมมติว่า เราทำหนึ่งตำบลหนึ่ง Line ก็ได้ครับ หรือว่า สิบตำบลแล้วก็ใช้ Line เดียวนะครับ ก็ได้นะครับ แจ้งมาที่ Line เดียว อันนี้ผมใช้แบบแจ้งมาที่ Line เดียวนะครับ ก็ copy token มาเดิมนะครับ กดเพิ่ม พอเรากดเพิ่มแล้วเนี่ย มีตำบลทดสอบสามนะครับ เราก็ไปที่หน้าแอป พอไปที่หน้าแอปนะครับ เราผมกด refresh นะครับ เห็นไหมครับตำบลทดสอบสามก็โผล่ขึ้นมา สมมติว่าผมร้องเรียนไปที่ตำบลทดสอบสามเลยแล้วกันนะครับ มันก็จะขึ้นมาว่า อ่า ให้ปักหมุดหรือเปล่านะครับ อนุญาตหรือไม่อนุญาต ถ้ากดอนุญาตปุ๊บ ตรงแมปนะครับ มันจะปักหมุดให้อัตโนมัติข้างล่างตรงนี้นะครับ ต่อมาเราก็ เขียนชื่อผู้ร้องเรียนนะครับ เบอร์โทร หัวเรื่อง แล้วก็ข้อความที่ร้องเรียนได้เลยนะครับ พอเราพิมพ์รายละเอียดเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะสามารถรูปอ่าแนบรูปได้ทั้งหมดสามรูปนะครับอ่าสมมุติว่าผมแนบไปแค่รูปเดียวนะครับอ่าแล้วกดส่งเรื่องร้องเรียนครับ เห็นไหมครับบันทึกเรื่องร้องเรียนแล้วมันจะมีเลขร้องเรียนนะครับ เราจะเก็บเรื่องเลขร้องเรียนไว้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมากดค้นหาเรื่องร้องเรียนได้ครับตรงนี้ครับ ลากกดเข้าไปครับ ก็จะเป็นการค้นหาเรื่องร้องเรียนที่เราร้องเรียนไว้ครับ สามารถใส่เลขร้องเรียนก็ได้ หรือว่าใส่เบอร์โทรที่เราร้องเรียนไปก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการค้นหา อ่าพอเรากดปุ๊บเนี่ยก็จะเจออ่าเรื่องร้องเรียนของเรานะครับโอเคครับ ก็มีเรื่องร้องเรียนที่ อ่าแจ้งเข้ามานะครับ ก็มี ที่ตำบลทดสอบสามนะครับสองเรื่องตรงนี้ครับ ถ้าไม่ใส่รูปภาพมันจะขึ้นคำว่า no image แบบนี้ครับ โอเคครับมันจะมีสถานะว่าสร้างใหม่เห็นไหมครับ สร้างใหม่ คราวนี้ อ่า มันก็เด้งไปที่ Line นะครับ อ่า สังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเด้งมาที่ Line ครับ อ่า คนที่ดูแลเขตนั้น หรือว่าดูแลตำบลนั้น หรือว่าจุดๆนั้นนะครับ ก็ เห็นแล้วเฮ้ยมีคนร้องเรียนมานะครับ ก็เข้าไปที่หลังบ้าน ตัวหลังบ้านก็จะเห็นคำร้องเรียนเข้ามาครับ แบบนี้ เห็นไหมครับมีพื้นที่ตำบลทดสอบหนึ่งตำบลทดสอบสามนะครับ มีสำเร็จแล้วกับสร้างใหม่เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็กดเข้าไปดูรายละเอียดครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดขึ้นมา คราวนี้สถานะเราก็เปลี่ยนเป็นดำเนินการ แล้วกดบันทึกครับ ตรงหน้าแอปนะครับ ของผู้ร้องเรียนเนี่ย มันก็จะเป็นสถานะให้นะครับ เห็นไหมครับ สถานะก็คือกำลังดำเนินการแบบนี้เลยเห็นเห็นไหมครับ คราวนี้ความสามารถของมันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีประวัติสถานะครับ ว่าใครเป็นคนที่อัปเดตสถานะ เห็นไหมครับ สมมุติว่า ผมไปที่ข้อมูลผู้ใช้งานครับ เราสามารถสร้าง user นะครับ ที่เอาไว้ดูแลตำบลนั้นนะครับ เช่น ผมสร้าง user ตำบลทดสอบสามนะครับ ชื่อ นามสกุลคือตำบลสมมติว่าชื่อนามสกุลคือนาย ดูแลสามนะครับ ชื่อผู้ใช้งานคือแอดมินสาม รหัสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ต้องใส่แปดตัวอย่างน้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าสร้าง user แอดมินดูแลสามมาเรียบร้อยแล้ว ไปที่รายการคำร้องเรียนครับ มันจะมีทั้งทดสอบหนึ่งทั้งทดสอบสามใช่ไหมครับตำบลหนึ่งตำบลสาม คราวนี้เราสร้างเฉพาะสามมันก็จะดูได้เฉพาะสามเท่านั้นนะครับผมกดลงชื่อออกนะครับ แล้วผม ล็อกอินของสามนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเจอเรื่องของสามเท่านั้น เห็นไหมครับ เมนูอื่นก็จะไม่เห็นแล้ว เจอเฉพาะสามเท่านั้น แล้วก็กดรายละเอียดนะครับ คราวนี้แอดมินสามเข้ามากดบอกว่าสำเร็จแล้วนะครับ กดบันทึก ประวัติสถานะครับ มันจะขึ้นมาเลยว่าใครเป็นคนกับกดอัปเดตสถานะอะไรไปบ้างครับ นี่อยู่ตรงนี้ อ่าโอเคนะครับ ต่อมา เรื่องร้องเรียนนะครับ ก็สามารถปริ้นออกมาเป็น Excel ได้นะครับ กด Excel นะครับ กดปริ้นออกมา ก็คือ Export มันเป็น Excel ได้นะครับ เราสามารถ search ได้ครับ เช่น น้ำไม่ไหล ก็คือหัวหัวข้อเรื่องคือน้ำไม่ไหลใช่ไหมครับ เช่นเราพิมพ์คำว่าน้ำลงไป เห็นไหมครับ มันก็จะเจอคำว่าน้ำอย่างเดียว โอเคนะครับ หรือจะ search เป็นวันก็ได้ครับนะ search เป็นปี search เป็นพื้นที่ search เป็นชื่อคนหรือเบอร์โทรนะครับ หรือว่าซื้อ search เป็นคำว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ สมมติว่าเรา search คำว่าสร้างใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะเจอเรื่องเฉพาะเรื่องที่สร้างใหม่ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับระบบร้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็